ทำความรู้จักการตรวจยีน ในปัจจุบันนี้วงการแพทย์ได้เจริญก้าวไกลมากขึ้น เทคโนโลยีและความรู้ด้านพันธุกรรม ถือว่าเป็นนวัตกรรมทางวิทยาการทางการแพทย์สมัยใหม่ ที่มีความก้าวหน้าและพัฒนาการไปอย่างรวดเร็ว ความรู้ด้านพันธุกรรมมีความก้าวหน้าไปอย่างก้าวกระโดด ทำให้สามารถศึกษาและวิเคราะห์ยีนจำนวนมากได้พร้อมกันทีเดียวหมดทั้งจีโนม ด้วยค่าใช้จ่ายที่ถูกลงกว่าเดิมและเวลาที่รวดเร็วมาก จนสามารถนำข้อมูลจากการตรวจทางพันธุกรรม หรือที่เรามักเรียกว่าตรวจยีนมาใช้ในการวินิจฉัย ร่วมรักษา และที่สำคัญมากกว่านั้นคือ การป้องกันโรคและดูแลสุขภาพองค์รวม รู้หรือไม่ว่าการดูแลสุขภาพแบบเชิงป้องกันนั้นสามารถทำได้ตั้งแต่เริ่มต้น โดยการตรวจยีนเชิงลึกแบบ Whole Genome Sequencing เป็นการตรวจวิเคราะห์รหัสพันธุกรรมทุกตำแหน่งในร่างกายทั้งหมด ที่ส่งผลต่อสุขภาพและการเกิดโรคต่างๆ ซึ่งแพทย์จะสามารถนำไปตรวจวิเคราะห์โรคได้ครอบคลุม โดยการใช้ข้อมูลของคนไข้ดูโอกาสการเกิดโรค และสามารถใช้วิเคราะห์เพิ่มเติมต่อได้ในอนาคต ข้อมูลจากการตรวจยีนมีประโยชน์มากมาย เพื่อช่วยให้เราวางแผนการดูแลสุขภาพตั้งแต่เกิดจนถึงทุกช่วงวัยของชีวิต โดยที่การตรวจยีนจะสามารถบอกรหัสทางพันธุกรรมที่ถ่ายทอดทางครอบครัว และโรคที่อาจเป็นได้ตั้งแต่แรกเกิด เมื่อเรามีข้อมูลความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ ก็จะสามารถวางแผนในการหาความเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้เหมาะสมตามแต่ละช่วงอายุในทุกช่วงวัยของชีวิต สามารถตรวจคัดกรองอย่างรวดเร็วเมื่อเกิดโรคตั้งแต่ระยะแรก เมื่อพบโรคจะสามารถวินิจฉัยได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง เมื่อเป็นโรคแล้ว ข้อมูลทางพันธุกรรมที่มีนี้ จะช่วยวิเคราะห์และเพิ่มทางเลือกในการวางแผนการรักษาคนไข้ให้เหมาะสมเฉพาะบุคคลได้อย่างแม่นยำมากขึ้น และลดค่าใช้จ่ายในการรักษาที่ไม่จำเป็น และเลือกยาที่เหมาะสม และได้ประสิทธิภาพสูงสุดกับคนไข้ และช่วยในเรื่องการวางแผนสุขภาพแบบองค์รวม และการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันของคุณและคนในครอบครัว วิธีการตรวจยีนที่บำรุงราษฎร์ด้วยขั้นตอนง่ายๆ แค่เพียงเก็บตัวอย่างโดยการเจาะเลือดหรือเก็บน้ำลาย แล้วส่งตรวจยีนในห้องปฏิบัติการ โดยทางโรงพยาบาลจะทำการแปลผลการตรวจยีน โดยนักพันธุศาสตร์ผู้ชำนาญการ เพื่อนำมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลทางพันธุกรรมได้ โดยที่ข้อมูลนี้จะถูกเก็บไว้ที่โรงพยาบาลอย่างปลอดภัย เพื่อให้มั่นใจได้ว่าบำรุงราษฎร์ส่งการดูแลสุขภาพที่ดีและยืนยาวแก่ทุกคน เพราะเรามุ่งมั่นที่จะเป็นเพื่อนคู่คิด และส่งต่อการดูแลสุขภาพที่ดีแบบยืนยาวให้แก่ทุกคน ด้วยความห่วงใย ศูนย์พันธุศาสตร์เชิงป้องกันและสุขภาพครอบครัว โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์